ศรีริต้ากับไฮโซกรค่ะ พาลูกชายอย่างน้องกวินนะคะ บินลัดฟ้าไปเที่ยวซิดนีย์ค่ะ หลายคนก็บอกโอ้โหหรูหรามากเลย บนเครื่องบินเนี่ยมีห้องส่วนตัวด้วยค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการเข้าพิธีแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรสนะคะนางเอกสาวศรีริต้าเจนเซ่นแล้วก็สามีอย่างกรณ์ณรงค์เดชเนี่ยก็มีการเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกชายคนแรกก็คือน้องกวินค่ะ ซึ่งอันนี้คือต้องบอกเลยว่าทางด้านของศรีริต้าแล้วก็คุณกรณ์ณรงค์เดชเนี่ยเขามีการที่แบบหลงลูกหนักมาก คือลูกก็น่ารักมากๆด้วยจริงๆอะนะคะ น้องเองเนี่ยหน้าตาดีสุดๆเลยหลายคนเป็น FC น้องกวินด้วยนะคะ ทางด้านของศรีริต้าเนี่ยก็พาน้องนะคะบินไปเที่ยวซิดนีย์ที่ประเทศออสเตรเลียทั้งครอบครัวเลยค่ะ แต่งานนี้ชาวเน็ตเขาก็แอบเห็นห้องส่วนตัวบนเครื่องบินของศรีริต้า ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็น private หรูหราสมฐานะสะใภ้หมื่นล้านเลยนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ พอไปถึงปุ๊บทางด้านของสาวริต้าเนี่ยก็คือเหมือนออกมาโพสต์เป็นภาพครอบครัว แล้วก็บรรยากาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ มีการอวดไลฟ์สไตล์สุดน่าอิจฉาในวันหยุดของครอบครัวค่ะ แล้วก็มีการเขียนแคปชั่นด้วยนะคะว่า Happy Weekend นอกจากนั้นค่ะก็จะมีรูปภาพที่ค่อนข้างจะอบอวลไปด้วยความสุขวิวทะเลสวยๆ แล้วก็ความน่ารักของคุณสามีแล้วก็ลูกชายนะคะ รวมไปถึงมีความสวยสง่าของสาวศรีริต้าเนี่ยได้แย่งซีนไปเต็มๆเลย ทั้งหน้าผมหุ่นที่อยู่บนตัวเธอมันแบบอะไรจะดูดีขนาดนี้นางฟ้านางสวรรค์จริงๆค่ะ ขนาดแต่งธรรมดายังดูลงตัวสบายตานะคะ แม้กระทั่งภาพบนเตียงนอนที่เหมือนเพิ่งตื่นนอน ก็ดูดีไม่แพ้ชีวิตของสาวริต้าเลยคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งเรียกว่าเป็นชีวิตในฝันของใครหลายๆคนค่ะ แล้วก็แฟนคลับเนี่ยมีการเข้ามาชื่นชมเธอนะคะว่าเป็นนักแสดง เป็นภรรยา แล้วก็เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่เพียบพร้อมเป๊ะมากสวยจริงๆ สมกับการเป็นสมาชิกครอบครัวณรงค์เดชอย่างแท้จริงเลยแหละค่ะ